การขายครัวมันจะมีเทคนิคของมันเนอะ
แน่ได้
ผมอู้ให้ฟังมาได้มา โอ้โหคนทางไหนหนัวขนาดมานี่มานี่ นั่งเฉยๆไว้นั่งเฉยๆไว้ อย่าไปแปลงตาลอกแรกเนอะ
โอ้เอาใส่ขว้างอ่ะ
มาแล้วนี่
โอ้โหเสร็จไปแล้ว
ครับผมร้อยสาวไอ้ผมร้อยสาวไอ้
อ่าเรียบร้อยโดนแล้ว
โอ้ ร้อยเก้าครับ
ครับผมร้อยสาว
เออ จำอะไรก็ได้จ่ายตังค์เนาะจำเป็นละ
เออ คนเป็นแสนการนัดไปรวด ถ้าล่ำเหลือโอ้โห ของกินแถมนักแต่นักว่า เนี่ยคนไปจ้างกาจ้างขายได้ โอ้ พูดโคตรโมจังโอนี่พอพ่อกาไม่กา ที่ผ่านในอีนะกำเดียวชั่วโมงฝ่ายหมดลึงเนี่ย หาว่าหิงไปเอาครัวมาขายเด้อเบยหิงไปซ่อนอย่ามาขายกันแล้วแต่หิงอ่ะ หิงไปเล่ไปซ่อนอย่ามาบ้างขายเลยอย่างยายหิงได้ขายหมดอ่ะ
นี่ พี่เอามาขายนะฮะว่าเอาไก่หิงมาขาย
ป้อหิงนะครับได้หายไปได้ยัง
โอ้ก็ท่า
ไปได้ยัง
เอาไก่หิงมาขายได้ตังค์หรือเปล่า
โอ้
ดังเลยนะเลยเนี่ยโอ้ที่ตามอยู่นะครับ
โอ้อย่ามาขายซ่อนอย่ามาขายวะ เราหันแล้วหาใจขึ้นเลยจริงป่ะ
ฮะใจขึ้นบ่ะ
โอ้โหขนาดลูกโป่งมาได้อ่ะคนมารอซื้อไปเจอจริงป่ะ
ลูกโป่งห้าไส้กรอก
ฮะ
ไส้กรอก
ผมว่าผมว่าปั้นลูกโป่งขาย
หาใจขึ้นบ่ะ
ใจขึ้นอะไรยังไงหมอ
หาไปเอาครัวหามาขายพ่องบ่ะ
โหแล้วที่ยออย่างมาขายหมอ
โอ้มันมีที่หานอนบุญ
แล้วแต่แล้วแต่
โอ้ที่หาไปเอา
ผ่านเปิ้ลขายครัวผ่านเปิ้ลขายครัวขายดีขายดีใจขึ้นจะปิ๊กไปเอาครัวมาขายให้พอกำกืดไปนะ ไปเตียวเอวต่อครับ เอฟ ซี ครับผม
A few moments later.
โอ้พูดเต้นนะพูดโอตโมสัมโพ เตียวพอค่อยหมดแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เอาสตางค์มาเตื้อ พอละของกินนักขนาดอ้าวหมูแห่นี่เอาอย่างมาขายเนี่ย
ใช่
ได้ขายบ้างล่ะ
ห่วงฮะยังไม่ได้ขายเนี่ย
โอ้หาว่า
เพิ่นได้ขายเหมือนกันหมดหมดเสี่ยงฮะยังไม่ได้ขาย
มานั่งอย่างอี้ลุงชัยมันจะไปได้ขายอย่างใด ลุงชัยบะมีปากบะมีเสียงบะมีเทคนิคการขาย ผมอู้มาได้เนอะก้าหน้าก็สีเสื้อละ ใครจะไปมาซื้อ เข้าใจก็
ตะกี้งาขายได้
มันจะมีเทคนิคมันอยู่อ่ะอยู่เฉยๆเนอะลุงชัยอยู่เฉยเนอะ เอางี้ มานี่นั่งฮะนั่งฮะนั่งเฉยๆไว้มา เดี๋ยวดึงมาเหยื่อเขานะ จะไม่แปลงตาล็อกแรกเกลือ
โอ้เอาไก่ขว้างอ่ะ
มาแล้วดิ
โอ้เสร็จไปแล้ว
ครับผมร้อยสาวไอ้
อ่าเรียบร้อยโดนแล้ว
โอ้ร้อยสาวครับ
ครับผมร้อยสาว
เออ จำอะไรก็ได้จ่ายตังค์ครับจะเป็นละ
เออครับผมมัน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 นี่หาละอ่ะ
โอ้คิงนี่มันสุดยอดป่ะ
โอ้สุดยอดจ้ะ มามาแหม เอาบองคำมา เอาวางไว้นี่เดี๋ยวมาแล้วยังไม่ได้ เทคนิคการขายเป็นยังไงบ้าง
เออ คิงนี่มันเก่งป่ะ
น่ากะเดี๋ยวมาละเดี๋ยวมาละ มาละบ่านี่เข้าเลย มานี่เลยครับมามา ร้อยสาว ร้อยสาวครับ พอร้อยกันได้เนาะร้อยเอามา
อ๋อ อะไร
ละอย่าละสองตัวละไปเลย เดี๋ยวเสี่ยงละเดี๋ยวเสี่ยงละเชี่ยฮะ
เพียงแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมา ตาใดนะตาใดล่ะ ร้อยสี่อันนี้หนุ่มร้อยสี่ครับอันนี้ร้อยสาว
เอาเอาร้อยซาวกันเนาะ
อ๋อร้อยสาวเอากี่ตัวครับ
ตัวเดียวปอละเจ้า
โอเคครับผมมา ไปใจยงชัยนี่ไปใจยายนี่ตังไข่
พูด
เดี๋ยวผมจะ
สแกนได้ก่อน
รอตังทอนน่ะ
คืนให้ก่ะ
พอใจ
เนี่ย
สแกนมา
ทอนเปิดน่ะ
โอเค
สแกนได้ก่อนไอ้อะ
สแกนมาสแกนนี่เลย
สแกนมา
โอ้ยเนี่ยนะทั้งตัวก็เนี่ย
ครับ
เนี่ยนะ
ฝีมือผมอ่ะเดี๋ยวก็เสี่ยงละข้ามตัวเดียวมา มานี่หลังนี่ มาเดี๋ยวมาแล้วมา มามาละ
โอ้ใกล้โต๊ะ
มาแล้วมาตัวที่พัดมา
เอาละเอาละ
มานี่เลยมานี่เลยครับร้อยสาวครับ
โอ้ ร้อยแก้วกัน
เอาเอาร้อยเอาร้อยกับปอเอาร้อย
เออเอาเอาเอาร้อยเดียวนะ
ครับ
เออ
เอามาปิ๊กไปเก็บเก็บปิ๊กมา ปิ๊กเลย
อ่ะเก็บไปหมดแล้วป่ะ
อ่ะเอาล่ะถ้ามันนั่งซื้ออย่างจริงนี่ไม่ได้ขายลงชัยไปปิ๊ก
อ่ะเก็บเก็บ
แต่ลุงชัย ลุงชัยไปเอาไก่ที่ไหนมา เอาไก่ที่ไหนมาขาย
ไก่ที่ไหนมาขาย ไก่ของคิงเนี่ยไอ้เสม ไก่ของคิง
เออไอ้จาดหมาเกี่ยวไก่ให้มาขายกะ
เออ
มาก่อการช่วยขายไอ้วอก
อะจืดปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็คิงยังมันเนี่ย
อ้าว